สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราจะมา test เจ้าตัว Burner FM หนึ่งร้อย กันนะครับ หลังจากที่ได้ทำคลิปแนะนำอุปกรณ์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราทำการ จ่ายไฟให้กับ ตัว burner เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับถังแก๊สนะครับ นี่นะครับใช้ถังแก๊สบ้านเลยนะครับ ต่อเข้าโดยตรงเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้เราจะทำการจุด burner นะครับ จ่ายไฟให้กับ burner นะครับ ให้เราสังเกตที่กล่องซีเมนต์นะครับ ตัวกล่องซีเมนต์จะขึ้นสีเหลืองนะครับ แล้วก็แรงดันแก๊สนะครับ จะอยู่ ที่ สี่สิบ นิดๆนะครับ สี่สิบ มิลลิบาร์นะครับ เราใช้แรงดันแก๊สบ้านนะครับ ตอนนี้ burner กำลังทำการ purge ไล่อากาศอยู่นะครับ ประมาณ สามสิบ วินาทีเราถึงจะทำการจุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเปลวไฟกัน จุด burner แล้ว ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้แรงดันจะเหลืออยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ นะครับ ถ้าเราเห็นเปลวไฟนะครับ ของเจ้าตัว After Burner นะครับ เมื่อใช้ได้แล้วกล่องจะเป็นสีเขียวนะครับ ครับและนี่ก็เป็นการทดสอบเจ้า Burner FM หนึ่งร้อย นะครับ ที่จะติดตั้งอยู่ใน ตัว After Burner รุ่น เอ บี ซี ห้า เค นะครับ ไฟแรงมากนะครับ ก็ พร้อมที่จะเผาควันแล้วก็ เผากลิ่นของกาแฟได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งเข้าไปที่ เครื่อง ตัว After Burner ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ